Do I need a microphone or do you understand? Yeah, you can. I can use this this one, right? One. จะจะกลับไปไหนไม่มีแต่สองคนนะที่พูดภาษาไทยได้แล้วฮะคนไทย
เจ้าค่ะ
จะกลับไปไหน
วันที่ยี่สิบเก้าเจ้าค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้า
เจ้าค่ะ
ก็เป็นวันวันพฤหัสนะใช่ไหมวันพุธเหรอ
จำวันไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
อ่าโอ้จำไม่ได้แล้วทำไมไม่อยู่ต่อไปฮะฮะ
อยู่ ถ้าอยู่ก็อยู่ต่อได้อีกสามวันเจ้าค่ะ เขามีครอบครัวแล้วบอกทางบ้านไว้ว่ามา
อ่า
เจ็ดถึงสิบวันเจ้าค่ะ
สิบวัน
ค่ะ
อ๋ออยู่อยู่ได้เหรอแต่คนนี้อยู่ไม่ได้เหรอ
ข้าน้อยพูดแทนเขาเจ้าค่ะ เขาอยู่ได้ถึงสิบวัน ข้าน้อยก็บอกทางบ้านไว้เหมือนกัน ข้าน้อยมีแม่เจ้าค่ะ
มีแม่แล้วก็ทุกคนก็มีแม่
หมายความว่าได้กราบได้กราบขอแม่ไว้แล้วเจ้าค่ะ
มันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ของออกมาที่นี้เพื่อภาวนานะเมื่อไม่อยู่นานก็ก็ที่สำคัญที่สุดนะรักษาศีลศีลแปดนะที่นี้และหลังจากนี้ก็ฝึกสมาธิฮะ อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราอยู่กับพุทโธพุทโธเราอยู่กับพุทลมหายใจเข้าโธลมหายใจออกฮะเมื่อความคิดขึ้นมาก็ก็สลับกับพุทโธก็สลับกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่ความพยายามนะ ต้องต้องฝึกเนี่ยเพราะว่าของเรายังไม่รู้จักนะความสงบนะความสงบของใจนะความสงบที่ไม่มีความคิดขึ้นมาที่ไม่มีความจำขึ้นมาเมื่อไม่มีไม่มีอันนี้นะก็มันอดีตก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มีความหวงก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีฮะนี่มันสบายไปหมดนะนี่ต้องทำให้ได้นะเนี่ยเป็นยังไงฮะความสงบบ้างไหมทั้งสองแล้ว
มีค่ะ
สงบเนี่ยดีดีพุทธได้ยินหลวงพ่อได้ยินนะดีดีดีแบบไหนฮะได้ได้ได้สงบจึงไม่มีความคิดเลยความจำขึ้นมาแล้ว
มีความสงบอยู่เจ้าค่ะ
แต่แบบไหนสงบแบบไหน
ไม่มีความคิดอะไรเลยค่ะ อยู่กับ
อ่า
พุทโธค่ะ
อยู่กับพุทโธตลอด
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคฮะแล้วสบายใจไหม
รู้สึก
รู้สึกอะไร ไม่รู้ละ
ไม่ค่ะ มันรู้สึก รู้สึกดีอะค่ะ
รู้สึกดี
ค่ะ
อะไรคนนี้
ข้าน้อยก็อยู่กับพุทโธได้บ้าง
ได้บ้าง
อ่า
ในส่วนมากก็ไม่
เจ้าค่ะ ส่วนมากก็ไปแล้วก็กลับมาใหม่เจ้าค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เมื่ออยู่กับพุทโธได้นะต้อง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 ฝึกความรู้นะรู้พุทโธช้าพุทโธเร็วพุทโธพุทโธละเอียดหรือไม่ละเอียดนะต้องดู เอา คนไหนที่มา Do we have anybody with a flashlight?
Thomas, Thomas is bringing the flashlight.
What? Oh, you forgot the flashlight. <clears throat> เนี่ยเรื่องนี้ก็สำคัญสตินะ มันฝึกสตินะสติก็สติก็รู้นะ แต่ไม่ได้คิดนะ สติก็รู้ก่อนก่อนความคิดขึ้นมานี่ มี ส่วนมากก็มีความโกรธความโลภความหลง นี่เข้าใจนะ ฮะ ความโกรธความโลภนะเกี่ยวกับร่างกายเนี่ย หรือเกี่ยวกับได้ยินและเสียงหรืออะไรนะ แต่ความหลงนะ มันเกี่ยวความคิดและความจำเมื่อมีเมื่อวิญญาณเข้ามานะมันเสียงนะ ตัวอย่างมันเอาเสียงนี่เอาเสียงนี่นะวิญญาณก็ได้ยินเสียงอะและความคิดก็แล้วก็ความจำบอกว่านี่เป็นเสียงเสียงดนตรีหรือเป็นเสียงเสียงผู้หญิงหรือจะเป็นเสียงผู้ชายหรือเป็นเป็นอะไรนะ หลังจากนี้ก็ ความความโลภความโลภความความโลภและความโกรธขึ้นมาไม่ชอบก็ไม่ชอบ เข้าใจไหม ฮะ เวลาจัดนะเวลาจัดก็ได้ยินเสียงอันเดียวแต่ไม่ไม่มีความคิดมันไม่ได้บอกว่าดนตรีหรือหรือผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรนะฮะ มันอยู่ได้สบายเฉยนะเข้าใจไหม อ่า เข้าใจ
เข้าใจเจ้าค่ะ
อ่า เนี่ยต้องฝึกนี่ปกติก็ก็ <coughs> ในใน ใน พุทธกาลก็พูดว่า อวิชชาปัจจยสังขาร สังขารปัจจยา วิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปะ นามรูปะปัจจยาก็ตัณหา อยากได้หรือไม่อยากได้ เมื่อตัดกับวิญญาณก็ไม่มีปัญหา อะไร อยู่อยู่ที่บ้านฟังฟังเสียง ฟังเสียงสามีอยู่เฉยๆฮะ แต่บางทีก็ไม่อยู่เฉยนะ <laughs> มันโมโหขึ้นมาฮะนะไม่ชอบฮะเออฟังเสียงแม่นะแม่อยากได้นี่แม่อยากได้โน่นแต่ของเราเนี่ยฮะไม่อยากฟังนะฮะใช่ไหมฮะนี่ฮะเมื่อจัดเนี่ยเมื่อจัดนะจัดเนี่ยมันอยู่กับวิญญาณอยู่กับสตินะ เมื่ออยู่กับสติก็สบายสบายฮะ เมื่อนามารูปะเมื่อความจำและความคิดนะบอกว่านี่เป็นอันนี้นี่เป็นอันโน้นนะนี่มันมันเนี่ยมันความหลงนะของเราหลงในในความความมืดนะนี่ก็ต้องเข้าใจอันนี้เข้าใจนิดนึง
เข้าใจเจ้าค่ะ
โอเคทำให้ใจสงบนะเมื่ออยู่ที่นี่ไม่นานสำคัญที่สุดทำให้ใจสงบนะเมื่อมีเวลาเมื่อเบื่อเบื่อนั่งพุทโธพุทโธพุทโธคิดเรื่องความเกิดความนะความป่วยลงฮะความแก่ลงและตาย คิดเรื่องนี้อันเดียวนะเวลาเวลาเกิดมานะมันฝึกร่างกายนี่กี่ปีฮะ ฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดฮะสิบแปดปีฮะ ทำได้ไหม ชาติหน้าจะมีอีกนะ นะ นี่เมื่อเมื่อพิจารณานี่นะทำให้เราเปิดชีวิตนะ และและมีมีกำลังเพื่อหาทางออก โอเคเข้าใจ เดี๋ยวนี้แค่นี้ก็สำหรับคนไทยก็พอแล้วนะ
เจ้าค่ะ
กับกับก็ตีกับทั้งทั้งสังคมก็ได้นะ
เจ้าค่ะ
นอกจากมีคำถาม ไม่ไม่มี
ขอ กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
อ่า
คือบางครั้งอยู่กับพุทโธแล้วก็คิดไป บางครั้งเสียงสวดมนต์ มันขึ้นมาในใจนะเจ้าค่ะ
ขึ้นอะไร
เอ่อคิดเสียงสวดมนต์มันจำขึ้นมาได้เอง
ใช่
แล้วแล้วแล้วเรา พอเสียงสวดมนต์ขึ้นมาเนี่ยเราควรจะอยู่ที่ไหนคะ สติ
ดูฮะดูที่ดูที่ความเสี่ยงก็ได้แล้วก็ดูดูที่พุทโธอ่าไม่ไม่ใช่พุทโธไม่ได้นะดูที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ได้
เจ้าค่ะ
ใช่ความเสี่ยงมาเองนะนะ
เจ้าค่ะ
แล้วแล้วฟังฟังได้อยู่นะเหมือนของเราฟังเทศน์หลวงตามานะนะฟังเทศน์หลวงตาในใจฮะได้ยินแต่เสียงเนี่ยฟังฟังในใจอันเดียวนะอยู่กับใจนะก็เมื่อสวดมนต์ก็อยู่กับใจก็ได้อยู่กับเสียงก็ได้เอออยู่กับลมหายใจก็ได้นะ แบ่งแบ่งที่เนี่ยแล้วก็ สมัยก่อนก็หลวงพ่อก็ก็ฝึกเหมือนกันนะสวดมนต์นะเวลาสวดมนต์นั้นมันเสียงมันจะออกเองนะและและความคิดก็ก็มาด้วยนะนะคิดเรื่องนี้นะและสุดท้ายก็ลืมอ่ะเราอยู่ไหน <laughs> นะมันต้องอยู่ต้องต้องอยู่กับเสียงเลยอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ โอเค